ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 กิจกรรมวันบวรเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ฝึกให้แต่ละคนรู้จักปล่อยวางงานประจำของตนที่พอวางได้ แล้วมาร่วมทำงานกับหมู่ เพื่อค้นหาความติดยึดในตัวเรา เพราะหมู่จะทำให้เราเห็นความยึดติดได้ชัดเจน เอาละค่ะ ไปติดตามกันว่าสัปดาห์นี้ นักเรียนและชาวชุมชนแต่ละคุ้มสีไปช่วยงานที่ไหนกันบ้าง เริ่มที่สีชมพูค่ะ ไปสวน 255 ช่วยกันขนดินปลูกใส่แปลงกระเทียม ที่ได้ถอนกระเทียมออกไปเรียบร้อยแล้ว เพราะแรงผักผู้ดูแลบอกว่าจะปลูกพริกและมะเขือต่างๆ และมีการวางแผนไว้ว่าอายุของพืชต่างๆที่จะปลูกนั้นจะเติบโตจนเก็บผลผลิตได้ทันก่อนที่จะถึงหน้าน้ำค่ะ หากน้ำท่วมเราก็เก็บผลผลิตเสร็จแล้ว พอน้ำลดก็จะได้ปุ๋ยจากน้ำที่พัดมา หากน้ำไม่ท่วมก็ปลูกพืชอื่นต่อไป สีส้มไปนาคำยอดกำหนดเดิมว่าจะถอนกระเทียม โดยกระเทียมแปลงนี้ปลูกไว้สำหรับทำถั่วพลังลั่นค่ะ แต่ผู้ดูแลพิจารณาแล้วบอกว่ากระเทียมยังโตไม่เต็มที่ หากเก็บตอนนี้กระเทียมจะฝ่อเร็ว จึงต้องรออีกสักสัปดาห์ จึงเปลี่ยนแผนให้ช่วยกันถอนหญ้าที่แปลงกระเทียมแทนค่ะ สำหรับนักเรียนกลุ่มสีส้มไปช่วยกันกรอกดินใส่ถุงที่เขตสิกขมาศค่ะ สีแดงไปถางหญ้าแปลงถั่วเขียวที่ลานกราบ และช่วยกันขนปุ๋ยใส่หลุมเพื่อปลูกถั่วขาวค่ะ สีเหลืองและสีม่วงรวมพลังไปสวนเพื่อฟ้าดิน ช่วยกันถางหญ้าแปลงกระหล่ำปลี ส่วนกระหล่ำปลีที่โตเต็มที่ก็เก็บเข้าโรงครัวค่ะ สำหรับใบแก่ของกระหล่ำปลีก็นำเข้าบ้านราชช็อป เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมของผงผักต่อไปค่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านราชเคลื่อนตัวเร็วมาก แต่ก็นิ่ง ผู้อยู่ที่นี่จึงต้องปรับตัวและปรับใจให้ทันกับปัจจุบัน พร้อมปล่อยวางความยึดมั่น แล้วไปกับหมู่อย่างสบายๆ ก็จะพบกับความสงบค่ะ กิจกรรมวันบวรสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ